ป่วงก็สวยเพื่อนป่วงก็สวย แต่งไปเถอะเพื่อนเดี๋ยวเราก็จะแต่งป่วงกับเพื่อนนั่นแหละ ลองจะย่างเขียดน้องจริงใจจะได้จะย่างเขียด ครัวเรียบร้อยแล้วตื่นมาก็จัดการเลย โอ้ยก็เลยใจบ่ หรือเป็นอย่างนี้ล่ะเพิ่นเป็นหลายอย่างเนาะ ก็แต่ว่าดูเพิ่นทำคลิปกันหน้าเพิ่นโลยๆอยู่ดอกว่า เอา ตั้งแผ่นเดียวได้อยู่บ่นาง การพระใหม่เด้อน้องหมอนไม่ต้องให้พระมา ใช่เนาะเพื่อนเนาะ ก็มีแต่อัน ผู้หญิงเนาะเพื่อน ยายก็ทำแต่คลิปกับไลฟ์สดนั่นแหละ แต่นี่ก็ว่าทำอาหารทำนั่นยายก็เลยเอาลงเนาะ คอนเทนต์ อาบน้ำช่วยกัน <laughs> เพื่อน อาบน้ำให้หลานยังไม่เป็นเลยเพื่อนทุรักทุเล แล้วปากถึงสี่ทุ่มห้าก็งานเข้าแล้ว ยายก็ทำแต่คลิปกับไลฟ์สดนั่นแหละ แต่นี่ก็ว่าทำอาหารทำนั่นยายก็เลยเอาลงเนาะ คอนเทนต์ก่อน อะไรอันอ่อน ไม่มีอะไรลงแล้วเพื่อน รู้จักกับพระไหมน้องหมอน เป็นญาติกันตีน้องหมอน เหมือนไปห้องตลาดน้อยบ่เป็นคนขี้ให้เพื่อน เฮ็ดจังไดก็เซยอยู่บัดนี้ โอ้ย วันๆ โอ้ยแล้วพาแต่เพื่อนหัว แม่กินข้าวกับหยังบ่เฮ็ดหยังอยู่ลูก ย่างเขียนเฮาก็แล้ว เพื่อนโตก็ยังบ่ทันมีกับข้าวครัวนี่ล่ะน้องบ่ได้ไปไส อยู่เฮือน น้ำหลานน้อย พี่นี่โอ้ย รอคิวอยู่เดี๋ยวจักสิร้องเพลงหยัง มันบ่ได้ก็บ่เอาตัวเนาะ ไม่มี เห็นเพื่อนไต่ทำคลิปกินเลยเพื่อน เขินใหญ่เลยน้องออนฮ่าฮ่าพี่ลามีผู้บ่าวเด้อยายลายนานมีละบ่ แต่ยังไม่ได้มีเวลาโทรหาเพื่อนรัดอยู่นี่ เมื่อโทรคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนก็สิเมื่อยก็เลยหยุด เพื่อน ลูกชายไปใต้ บ่ค่อยมีคนกินเขียดมีแต่จ้ำ แล้วไปย่างไฟ <laughs> ใช่ใช่ โอ้จ้าจ้างั้นจะไม่ลงเลยกันได้หลานน้อยแล้วโอ้ย เออจักย่างหยัง สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณดาวสิริมูลเด้อค่อยกำลังอัน ย่างทิ้งในเต้นเลยบ่เพื่อนสรุปเอาที่สบายใจยายลายจบเออ จ้าจ้า ไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วไม่ลงอะไรแล้วจะไปลงทุ่งนาพุ่นละลูกน้องออน ลูกสาวมาขอลูกเขาไม่ได้อยู่ไฟเดี๋ยวยายนิด หมอเพิ่นมาอยู่ไฟเพิ่นได้ลูกไม่ต้องเอาลง
น่ะ คันสิเอาลง
มันได้เขียดตัวใหญ่เถอะ
เขาก็สิสร้างหลายโพด
ฝากการเอาลง
<laughs> บ่ย้านคนหามันหาบ่ทัน
ก่อน อะไรอันอ่อน ไม่มีอะไรลงแล้วเพื่อน โอ้ยเราบอกไปใส่มาใส่สักเถื่อ นะกระทำไปเรื่อยๆนี่แหละ นะอ้าว ก็งงตัวเนาะก็เลยโทรไปมันน่ะ แต่วันนี้ไม่เห็นแกเข้าไล่เราเลยเด้เพื่อน ว่ะ ไม่ได้โทรหาหลายวันแต่กระทักถามในไล่เพื่อนที่เพื่อนเข้าไล่เพื่อนจะไข้แน่แต่ละเนาะ ฉันเหนื่อยเพื่อนเหนื่อย ฮะ ฉันแต่งเมื่อคืน ก่อนขึ้นไลฟ์มีคนโทรหาขอเปิดกล้อง <laughs> แล้วไปย่างไฟ <laughs> ใช่ใช่ โอ้จ้าจ้างั้นจะไม่ลงเลย กำลังดังไฟย่างเขียด เมนูย่างเขียด เออ เขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เราเลย นี่ต้องดูแลช่วยเพื่อนบายบายเพื่อนงั้นเราลงแล้วนะเพื่อนนะเพื่อนตาย นั่งอยู่ครัวนี่ละจ้ำสิย่างเขียดน้องสิย่างเขียด จะทำย่างเขียดเด้อ มันจะปังผ่านเลยที่เพื่อน <laughs> โอ้ย คิดกับบ่กล้าละเพื่อนมันบ่เป็นตาทอดได้เสื้อผ้าฉันนะเพื่อนเวลาไลฟ์สดโอ้ยพี่ก็คือกันนั่นแหละทุรักทุเลไลฟ์ซื่อๆนี่แหละ ใกล้จะได้เงินหรอบ่ แถวบ้านพี่เขาเจ้าได้อีกหรอได้ จักสิจังไดคุณพี่ก็ได้ส่งได้อยู่แถวบ้านเฮา แต่ว่าเมื่อวานนี่ส่งกรุงเทพบ่ได้น้อง เมื่อวานได้15จามดิ15จามหน้าหรือว่าจะถอยบ่ เดินโลดเดินโลดทำไปเรื่อยๆ ผ่านเมื่อใดก็เมื่อนั้นล่ะค่อยก็คือกันนี่ล่ะจักยามใด เออ โอ้ยอะไรก็ได้หลานน้อยนอนโดน แล้วได้สิเป็นแนวใด นะก็ยังอยู่หรอนี่ล่ะ ยังไงส่งแล้วก็ไม่ใส่กันฉันจะใส่อยู่เพื่อน ฉันจะใส่อยู่ ช่วงนี้มันนะ เป็นคอมเมนต์เพื่อนคุณอะไรเลยลงเด้อ ลองดูอีกครั้งว่าจะเห็นไหม ได้บ่เกิน10กว่าไม้แต่ละมื้อ ค่อยก็ย่างขาย แต่งหาผัว ฉันแค่แต่ง ให้มัน <laughs> ไปล้างนั่นแหละ ห้ามกินอ้างเด้อเดี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวอ้างเดี๋ยวก็กินนั่นอ้างจะได้ยี่ทงบ่ได้กินเด้อน้องอ่อนเด้อ ตามอารมณ์มันนั่นแหละ อยู่นี่ แล้วจะเอาเวลาไหนไปหาผู้บ่าวเดี๋ยวไม่ได้แต่งตัวสวยบ่มีผู้บ่าวดอกเพื่อนเอ้ย ไม่ มาเห็นคอมเมนต์เพื่อน <laughs> ที่เพื่อน <laughs> โอ้ยเนาะ เปิดกล้องหาฉันหน้าหงายเลยที่เพื่อน โอ้ แต่หลานน้อยบ่เป็นคนขี้ไห้เพื่อน เฮ็ดจังได๋ก็เซยอยู่บัดนี้ โอ้ย วันๆ มันจะปังผ่านเลยที่เพื่อน <laughs> โอ้ย คิดก็บ่กล้าละเพื่อน มันบ่เป็นตาทอดได้เสื้อผ้าฉันนะเพื่อน แม่น้องเทียบ นี่ก็นั่งย่างเขียดนะ เอาเขียดขึ้นหิ้งแล้วนี่ โอ้ยเนาะ